วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับของ Festive ห้าร้อย นะครับ เราก็ปั่นกัน อารอบสกายเลนเนี่ยแหละครับ วันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากสาวสวยสองท่านนะครับ น้องมิม แล้วก็ยังมีน้องนุ้ยอีกด้วยนะครับผม
สัมภาษณ์ดีกว่า วันนี้มาทำอะไรกรุงเทพครับ
มากินแซนด์วิช
มากินแซนด์วิช
มาปั่นจักรยานค่ะ
อ๋อ เห็นบอกมาแห่รถใหม่
มาหารถใหม่ด้วย แล้วก็มาปั่นนางฟ้าห้าร้อย
อ่า โอเค นี่มาสายไตรแล้วนะคนนี้
ได้ค่ะ ปีหน้าเจอกัน
นี่
วันนี้ festive วันแรกนะครับ ปั่นไปเท่าไหร่นะเธอ
เจ็ดสิบจุดห้าค่ะ
ต้องเอาจุดห้าไหม
จุดเอา
ลาฟ้าห้าร้อยปั่นไปเจ็ดสิบโล
เดวันค่ะ
อ่า
Merry Christmas.
ไม่หมดเหรอ
แค่นี้ก่อนก็ได้เราก็
แล้วนี่เก็บไว้ไหนนะกอย
ซานตาคลอสเอาอะไรมาให้ปีนี้
I'm hoping for a space projector. Christmas food.
Christmas food ข่มขืนไก่งวงกันอยู่เหรอครับ อ่า นี่ yams นะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
Yeah, marshmallow yams, potatoes อ่า โฮโฮโฮ Merry Christmas ก็สำหรับวันนี้ก็วันที่ สอง ของ Seasons Challenge นะครับ ก็ Season Challenge ห้าร้อย สำหรับวันนี้ก็ไม่ได้ปั่นเลยนะครับ ตอนแรกว่าจะขึ้นเทรนเนอร์สัก สามสิบถึงสี่สิบ โลนะครับ แต่ว่าวันครอบครัวนะ เราก็พยายามจะใช้เวลากับครอบครัวนะครับ ยังไงสำหรับวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะมีความสุขนะครับ แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ Merry Christmas ทุกๆคนนะครับอ๋อนี่เดี๋ยวจะโชว์ของขวัญคริสต์มาสที่ได้มานะครับ นี่เลยเอื้อ ได้มาแล้ว Axis สิบสอง Speed นะครับของ SRAM เดี๋ยวก็จะ เอาไป ประกอบรถคันใหม่เอี่ยมนะครับ เป็นของขวัญคริสต์มาสนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ใช้เวลานี้อยู่ด้วยกัน แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ก็ใครที่ Challenge Lafa ห้าร้อย นะครับ ก็อย่าลืมนะครับทักทายกันได้ แล้วเพื่อนๆปั่นไปได้กี่โลแล้วนะครับ ยังพอจะเหลือเวลานะครับ เข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับ ก็จะมีเวลาอย่างที่บอกว่าประมาณ แปด วันนะ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด เนี่ย ปั่นให้ได้ ห้าร้อย กิโลเมตร ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ Merry Christmas ครับผม